แบบนั้นเรียกว่าติดภูมิตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่นะครับ
ถูกก็เห็นนะหมดบุญเห็นไหมเดินตามถนนนะ
ครับ
ทุกไม่เห็นนะ
อืม
เออทั้งทั้งที่รู้เรา มีวัดเนี่ยไปอยู่วัดสวดมนต์ภาวนาหรือไปบวชก็ได้แต่มันนึกไม่ออก
ครับ
นึกไม่ออกเพราะกรรม ไม่เคยทำ
ครับ เพราะหลวง
ประมาณนั้นแหละ
หลวงตาเคยบอกว่าอย่างวันหนึ่งเราเป็นหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเทวดา เป็นยักษ์ เป็นนาคเป็น
โอ้ อารมณ์
อสุรกาย
เป็นหมดนะ
ครับ
บางคนนะพูดถึง ถ้าไม่เปลี่ยนก็เป็นตามนั้นน่ะ แต่เป็นไม่นานนะบางคน
อ๋อ ครับ
บางคนนานทั้งวันเลยหงุดหงิดทั้งวันเลย น่าเสียดายนะ เพราะหงุดหงิดเนี่ย อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธง่าย อารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ย แก้ยากนะ เพราะการจะฝึกอารมณ์พวกนี้มันต้องโดนสิ่งแวดล้อมมาประจำ
ครับ
มันก็เลยทำหงุดหงิดไปเรื่อยๆเรื่อย
มันก็ชินไปเรื่อยๆครับ
ๆใช่เวลาจะแก้ไข คนไปถามหลวงพ่อแล้วจะทำยังไงหลวงพ่อเองก็ห่างมันดิ
ครับ
ห่างให้มันห่างไปเรื่อยๆมันก็ให้มันอยู่อย่างเก่าอย่าให้มันเพิ่มไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้อยู่อย่างเก่า เพิ่มกระแสของจิตอยู่กับไตรสรณาคมที่ อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆอยู่กับอะไรก็ได้ที่สวดไปนั่นน่ะ
ครับ
มันห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆ สวดให้มันเพลินว่าจะ ให้นั่งคนเดียวเองก็จะสบายแล้ว
ครับ
สวดมนต์ไปเรื่อยๆพอนึกถึงไปทางโลกมันก็กลับมาหาพระ กลับมาสวดมนต์กลับมาแผ่
คือทำยังไงก็ได้อย่าพยายามไปนึกถึงสิ่งไม่ดี
ถูก
ครับ
ต้องเข้าใจเรื่องจักรพรรดินะที่ท่านให้สวดนะ คำว่าจักรพรรดิคือพุทธะนั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าถ้ามันบวชท่านก็เป็นจักรพรรดิไง
พุทธะ ครับ
แต่ท่านบวชก่อนประมาณนะถ้าท่านไม่บวช ก็ไม่กี่วันนะ แต่ท่านบวชก่อน
ครับ
ท่านบวชเพราะเหตุไร เพราะพวกทำให้ดู
มาทำให้ดู
เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยนะ เพราะบิดาไม่ไม่ต้องการให้ ให้บวชนั่นแหละ ท่านเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายนักบวชพอเห็นเนี่ยพอเห็นปั๊บเนี่ย มันก็ ดึงอดีตมาอยู่แล้วไง
ครับ
ปัจจุบันมันกลับไปมันก็ย้อน ดึงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่ไม่ได้มันต้องบวชนะ เนี่ยอย่างคนปัจจุบันเนี่ยนะถ้าสวดนานๆเข้าเนี่ยห่างจากความโลก
อย่างนั้น อ๋อ ครับ
นานๆนะหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเนี่ย อดีตเคยมีนะยังไงก็บวชยังไงก็เข้าวัด
หนีไม่พ้น
เพราะ
<laughs> ครับ
ปัจจุบันมันดึงอดีต ถ้าไม่บีต้อง เอาปัจจุบันเป็นหลัก
อืม อย่างนั้นการที่เราสวดบทจักรพรรดิเท่ากับว่าเราไปดึงคลื่นจักรพรรดิมาที่เรา
จักรพรรดิคือพุทธะนะ
ครับ
ถ้าอยู่กับเราเปอร์เซ็นต์เยอะเป็นยังไง ให้อธิบายไหม
อืม คือท่านมีอะไรมันก็จะมาอยู่ที่เราด้วย
ทิพยอำนาจไง
ครับ
จิตเป็นทิพย์อยู่แล้วเนี่ยเวลานึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ
และสมบัติจักรพรรดิที่เขาว่าล่ะครับหลวงตา
ก็อยู่ในโลกเนี่ยเราทุ
ครับ
เอามาใช้ได้
อืม
สมบัติผัดกันชมไม่ใช่ของใคร
ครับ
เป็นของใครในโลกเนี้ย <laughs> ไม่เป็น ตำแหน่งในเทวโลกตำแหน่งโลกวิญญาณหรือตำแหน่งโลกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ของใคร
อืม
เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆก็มันไม่ของใครไง แม้แต่ตำแหน่งพุทธะก็ยังไม่ใช่ของใครไง
ครับ
แล้วไปติดอะไรกับพวกเนี้ย
ติดไม่ได้
ท่านถึงไม่ให้ติด
ครับ
ให้ฝึกไง เวลามีทุกข์ ก็เข้าใจว่าจะบรรเทาทุกข์ยังไง
อืม
เวลามีสุขมันก็ทำต่อไง
ครับ อ่าลูกชายเพิ่งเริ่มสวดมนต์นะครับเพิ่งหัดสวดบทจักรพรรดิคือสวดได้สั้นๆ เขามีคำถามถามแม่มาว่าหลวงปู่ดู่คือใครหลวงปู่ทำอะไรบ้างหลวงปู่เป็นใครครับตัวแม่ก็ตอบลูกไม่ถูกก็เลยอยากถามหลวงตา
อ๋อหลวงปู่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า
ทำไมแม่ต้องไหว้หลวงปู่ตลอดเงี้ยครับ
อ้าวก็หลวงปู่ <laughs> ปกติ ก็ไหว้พระอยู่แล้ว
ครับ
ท่านเป็นพระ
อืม แล้วตอนสัพเพนะครับหลวงตาทำไมอยู่ๆถึงน้ำตาไหลเกิดจากอะไรครับ
เวลาเราแผ่ไปเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้ว มันไปกระทบในเรื่องของ ญาติในอดีตอะ
ครับ
ญาติอดีตของเราอะ หรือญาติปัจจุบันที่เป็นทุกข์อย่าลืมว่าญาติเรานะ เพราะปัจจุบันนะเรามีทุกข์นะเราก็นึกถึงญาตินะ
ครับ
พ่อแม่บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณนั่นแหละประมาณนั้นแหละมันก็ย้อนไปถึงอดีตนะ เขามีทุกข์ เขาน้อมมาที่เรา เราให้ความสุขกับเขาอ่ะ
อืมครับ
มันจะมีความรู้สึก มีความรู้สึก ทาง บางคนก็น้ำตาไหลมั่งอะไรประมาณนั้นบางคนก็น่า มันจะขนลุกอะไรบางคนก็ เป็นภาพก็มี
ครับ อ่าอันนี้เขาถามว่าชีวิตคืออะไรครับหลวงตา
โอ้โหถามชีวิตคืออะไร ชีวิตคือตัวเรา ที่มันเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
ชีวิตนี่คือตัวเรา เรามีชีวิต ใช่ไหม
ชีวิตเราก็อยู่ที่เรา
ถูก
ครับ อืม
ทำไมเราต้องเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เพราะเรายังมีกรรมที่ทิ้งไว้ในโลก ทั้งดีหรือไม่ดี
ครับ
ถ้าเราไม่มีดีหรือไม่ดีนะเราก็จะไม่เกิด แสดงว่าเราอยู่ปัจจุบันกรรม ใครอยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ย ก็สาธุด้วย
อืม ครับ เพราะเราก็คือสิ่งมีชีวิต
ใช่
แต่คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาแล้วเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ
ถูก
ครับ
ท่านถึงบอกมนุษย์เกิดโดยกรรม
ครับ
มีกรรมเป็นที่พึ่งที่อาศัย ทำกรรมอะไรไว้ ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นๆเวลาเราสวดเวลาพิจารณามันก็ต้องพิจารณา
ครับ
มันจริงหรือเปล่า ย้อนในอดีตยุคปัจจุบันเนี้ย ตั้งแต่เราเกิดมาจำความได้เนี่ยเราบันทึกกรรมอะไร ทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจเนี้ย เราบันทึกอะไรอ่ะ นั่นก็คือกรรมที่เราบันทึก มันพร้อมที่จะส่งผลนะฮะ ปานาดินากาเมมุสาสุราอะไรประมาณนั้นนะ พออายุมากขึ้นมันเริ่มส่งผลแล้วนะฮะ เพราะ กรรมดีหรือไม่ดีเนี่ยมันหมดนะฮะมันใช่ไม่หมดหมด เพราะปัจจุบันมาจากอดีตมันหมด พอเราไม่ทำปัจจุบันมันหมด <laughs> มันก็ไม่มี <laughs> ใช่ไหมบุญหมด กรรมไม่ดีก็เข้า กรรมไม่ดีหมดกรรมดีก็เข้า จะสังเกตได้ คนในยุคนี้ มันก็ทำไม่ค่อยจะดีอ่ะ ใช่ไหมแต่ทำไมมันยังดีอยู่ เออ มีคนถามท่าน <laughs> มันก็ไม่ได้ดีอะไรแต่ชีวิตทำไมมันดีอ่ะ
ครับ
ก็มันเสวยกรรมดีของของเขายังไม่หมดนะ ถ้ากรรมดีเขาหมดเมื่อไหร่กรรมไม่ดีก็ส่งผลเมื่อนั้น
อ๋อครับ
มันเป็นรอยต่อของกรรม สายใหญ่ของกรรมต้องเข้าใจ นั่นคือพุทธศาสตร์
อืม อ่า สวดมนต์อยู่แล้วเหมือนหลวงปู่ ท่านเหมือนได้ยินเสียงบอกว่าให้ไปวัดสแก เขาก็เลยถามว่า ไปวัดสแกควรจะไปทำอะไรดีคะหลวงตา
ไปขอสตังค์ท่านเนี่ย เอาท่านเกิดจากวัดสแก
ครับ
หลวงตาไปหลวงตาก็ขอหลวงปู่ขอสตังค์นะครับ <laughs> ผมจะสร้างหลวงปู่ให้เต็มแผ่นดิน
ครับ
ไม่มีประมาณ สร้างหลวงพ่อสร้างจักรพรรดิมีไม่เห็นว่าสร้างตลอดแล้ว ไม่ใช่ สร้างปูนนะ
ครับ
นะปูนนะ
อืม คือทำงานให้หลวงปู่
ใช่ เรามาตั้งเสาไว้
ครับ
เสาอากาศ เวลาเราสวดก็มาที่นี่แล้วก็แผ่วิญญาณอะไรเนี่ยมนุษย์ มนุษย์ได้ไม่ได้ก็เรื่องของมนุษย์แต่เรา เน้นเรื่องวิญญาณเพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์ คนแถวนี้หรือใครก็ตายไม่อยู่หรอก เวลาตาย มีทุกข์มันก็ต้องมาอยู่ที่หลวงปู่เนี่ยเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์เนี่ยเออ มันกระจุกอยู่เนี่ย
ครับ
มาจุกกับหลวงพ่อเนี่ยเวลาเราสวดก็มาที่หลวงพ่อนี่ก็แผ่ให้มันไป
ครับ แล้วอย่างการที่เราทำไร่ทำสวนนะครับหลวงตาเราสามารถสวดมนต์ขณะทำงานไปด้วยได้ไหมครับ
จะไปทำไร่ทำสวนอะไรก็ในยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ท่านบอกเองต้องทำ เพราะเองไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่
ครับ
เองหมดลมหายใจเองก็ทำไม่ได้แล้ว ทำได้ตอนมีชีวิตเท่านั้น
อืมผมไม่รู้ตอนที่เราทำไร่ทำสวนอยู่บางครั้งอาจจะช็อกหมดสติไปตอนนั้น
โอ้โหไม่รู้ว่าสมัยนี้นะ อยู่ยากนะมนุษย์
ครับ
มีโรคระบาดมีภัยธรรมชาติ มีภัยพิบัติ <laughs> มีสงครามนะบอกก่อน
ครับ
มันจะ มันเกิดมาหลายปีแล้วเนี่ยเริ่มหนักขึ้นแล้วเนี่ยปีนี้หนักขึ้นไปเรื่อยๆนะ เนี่ย สาธุได้ทำไว้ตรงเนี้ย เป็น เป็นประโยชน์กับคนแถวเนี้ย
อ๋อ
อ้าวแถวเนี้ยแถวร้อยเอ็ดแถวแนวเนี้ยมีปัญหาเข้ามาอยู่เนี่ยไง
ครับ
เอาหลวงปู่ท่านปลอดภัยนะ หลวงตาเชื่อนะสร้างท่านเนี่ยปลอดภัยนะ
อืม
ท่านเป็นใครอ่ะโพธิสัตว์ที่เต็มอ่ะ
ครับ
โพธิสัตว์ท่านเต็มเนี่ยอย่าว่าแต่ท่านเลย บริวารท่านเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
โอ้ ประมาณได้ที่ไหนอ่ะ อย่าลืมว่าเทวโลกหรือพรหมโลกตอนนี้นะ สุดลูกลูกตานะ ยิ่งดาวดึงส์เนี่ยมองไม่สุดเลยอ่ะ
รอ ครับ
มันก็จุกอยู่ตรงนั้นนะ
โอ
เขารอภาษีเขาไม่ลงมา
้ ครับ
<laughs> ไอ้ที่ลงมาในมนุษย์เนี่ย มีนิดเดียว เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ คือถ้าเกิดว่าเราเรามีความเชื่อมั่นความศรัทธาแล้วก็มีเจตนาที่ดีเราก็สามารถทำได้ทุกคนสามารถทำได้
ทำได้นะฮะ เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ
ครับ เหมือนหลวงตาเคยบอกว่าหลวงปู่ท่านรู้ว่าเราเป็นยังไงดีไม่ดีเราคิดอะไร
ท่านรู้ท่านรู้หมดแหละ
ครับ
แต่เราไม่รู้จักท่านนะ
อืม หลวงตารู้ไหมครับ
ไม่รู้ฮะ <laughs> รู้เป็นบางอย่างบางอย่างไม่รู้หรอก
อ๋อ ครับ
ท่านยังบอกหลวงตาเลยฮะ ท่านบารมีเต็ม คนในโลกเนี่ยเทวโลกหรือโลกวิญญาณทั้งหมดนะ ขอบารมีท่านนะ ขอพร้อมกันนะบารมีท่านมาขี้ผงเลยท่านบอก
ครับ
รู้รู้เชื่อไหมล่ะ
โอ้
<laughs> คือต้องเข้าใจนะพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมีสามระดับ องค์ปัจจุบันเนี่ยปัญญา คือปัญญาเนี่ยมนุษย์หนึ่งร้อยปีเต็มที่เลย มนุษย์ที่อยู่เป็นกับเป็นหลายพันปีคือมนุษย์ที่ฝึกกรรมฐาน มนุษย์ที่ควบคุมธาตุ ควบคุมจิตได้ คือ เป็นผู้ที่ฝึก เหนือธาตุ
ครับ
จิตเหนือธาตุ
อื
สามารถจะ
ม
ดำรงธาตุ คือหายใจเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หายแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหม
ครับ
นั่นแหละคือจิตเหนือธาตุมันก็อยู่ได้หลายพันปี หลวงตาเจอพระหลายองค์บางองค์นี้ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเข้าท้อง เกิดกับคนตาย ยุคนี้แหละ
ครับ
ทางแถวนี้ก็มีอยู่องค์หนึ่งนะ หลวงพ่ออะไรนะที่ถอดเสื้ออะไรนะ
หลวงปู่สวงครับ
หลวงปู่สวงนะ นั่นนะพระปัจเจกอะ
ครับ
ปัจเจกเนี่ยจะไม่มีวัดเป็นของตัวเอง
อ๋อ
พระปัจเจกภูมิท่านจะไม่สร้างวัดโดยเด็ดขาด
ครับ
แต่มีฤทธิ์พวกเนี้ย
อืม
เวลาเกิดกับคน คนตาย
ครับ
อาจจะเกิดแล้วก็ได้แต่ไปเกิดที่ไหนเราจะไปรู้ได้ไง ใช่ไหมล่ะ หายไวไปไวมาไว
ครับ อืม
ประมาณนี้แหละ ทางเหนือมีอยู่องค์หนึ่ง
ครับ
ตรงนี้มีความรู้พิเศษ ไม่เกิดกับ เขาท้องคนเกิดคนตายมันไวดี อย่าลืมว่า เขาไม่ไปเสวยบุญนะ เขาไม่ไปเสวยเขาชิน ชินในการสร้างบารมี ถึงเต็มแล้ว ก็ลงมาเล่นเฉยๆอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ใช่ไหม นี่ก็อยากให้รู้อยากให้มีฐานไง อนาคตการเวียนว่ายตายเกิด จะได้ไม่ต้องสงสัยจะไม่ต้องกลัวไง จะไม่ต้องไปตื่นเต้นกับใครจะยากดีมีจนใครจะใหญ่ใครจะเล็กมองแล้วก็เฉยๆคือเท่าเทียมกัน เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตายแค่นั้นไม่มีอะไร
ครับ
ทีนี้เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยความรู้เราพุทธศาสตร์เราก็มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหลายภพหลายชาติก็เรื่อยเป็นผู้มีประโยชน์แล้วล่ะตอนนี้ ไม่กลัวละ ไม่กลัวไม่ติด
อืม
เวลาเกิดก็จะเอาสวยก็ได้
เลือกเกิดได้
จะจะเอาหล่อก็ได้นะ
ครับ
เอาหล่อแบบไหนก็ได้
อืม
นะปัจจุบันเนี่ยคืออนาคตรีบทำซะ ก่อนที่โลกเนี่ยมันจะวุ่นวาย เอาถูกแล้วก่อนที่โลกนี้มันจะวุ่นวายไง
ครับ
ไม่เห็นมันวุ่นวายอยู่ตอนนี้ ภัยธรรมชาติมีทั่วโลกไม่เห็นนะ แผ่นดินไหวไม่หยุดนะบางวันเป็นร้อยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่หลวงตาดูนะมีคน
อืม
มีคนบอก
ครับ
เขาดูให้ทุกวัน เขาบอกวันนี้หลายร้อยนะหลวงตาบอกอ้าวเสร็จเลย
โอ้
แล้วเมืองไทยจะเหลือหรือเนี่ย เขาไปมีหลวงปู่ก็แล้วกัน
ครับ
แถวนี้อย่าให้มีภัยก็แล้วกัน
โอ้สาธุ หลวงตาบอกว่าปัจจุบันคืออนาคตหมายถึงสิ่งที่เรากระทำอยู่เนี่ย มันกำหนดอนาคตเราข้างหน้า
ถูก
เราจะมองตัวเองออกเลยครับ หรือมองคนอื่น
ไม่ออกได้ยังไงฝึกทุกวัน เหมือนเรากินข้าวเรา
ครับ
ใหม่ๆจะรู้ไหมอิ่มเมื่อไหร่
อืม
พอจะเริ่มอิ่มจะรู้ไหมรู้
ครับ
เหมือนการฝึกไปเนี่ยอย่าหยุดกันแล้วกันไม่ใช่ สวดมนต์ถึงเวลาสวดก็สวดพอสวดเจ็ดกูก็เล่นโทรศัพท์ คลื่นเปลี่ยน <laughs>
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
<laughs> ขนาดสวดอยู่ก็ยังเล่นเลย บางคน
อืม
อย่าไปติดมันมาก
ครับ
อย่าลืมว่า โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ไม่นานหรอกไฟฟ้าดับมันก็ไม่มีแล้วล่ะ มันเป็นเศษ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อ๋อ
ถ้าไม่มีไฟนะไม่มีเลย
ครับ
<laughs> แต่มันเกิดภัยธรรมชาติมาล่ะ มีวันหนึ่งอ่ะเข้ามาเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
ไฟดับชั่วโมงหนึ่งอ่ะ กาแฟยังไม่ได้กินเลยอ่ะคิดดู
<laughs>
ธนาคารปิดหมดเลย
ครับ
<laughs> เบิกไม่ได้ <laughs> จะเบิกยังไง ใช่ไหม ไม่ได้เลย
ครับ
ตายสนิทเลยชั่วโมงหนึ่งคิดดู
โอ้
ถ้ามันเกิด <laughs> เดือนนึงละเอา
เรียบร้อยครับ
มันต้องขี่จักรยานมาที่นี่แล้ว
<laughs>
ซื้อจักรยานไว้ขี่มา
ครับ
<laughs> เอาก็ถูกแล้ว มา หาแหล่ง ที่มันมีอาหาร มนุษย์มีอาหารมีที่อยู่อาศัยขึ้นก็อยู่ได้แล้วไง
อืม
ตอนนี้หลวงตาทำสาขาทุกสาขาไว้ปลูกผักกินแล้วครับ
ครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่มาฝึกใช้โทรจิตแทนโทรศัพท์นะ
ถูกนะ
เรามันฝึกยากไหมครับหลวงตาที่ว่าโทรจิตนะครับ
ฝึกไม่ยากนะคุยกับท่านบ่อยๆกันแล้วกันเนี่ย หลวงปู่เนี่ยคุยในรูปมันนะ ท่านไม่ตอบหรอกที่แรกอะนานๆเข้านานเข้าเดี๋ยวท่านก็มีความรู้เรามีความรู้สึกเอง เขาบอกท่านหลวงปู่เมื่อไรจะคุยกับหนู
ครับ
เมื่อคุยกับผม
<laughs>
ถามหลวง ถามบ่อยๆทุก
เราสามารถคุยออกเสียงได้ไหมครับหลวงตา
อยู่คนเดียวต้องคุยดังๆหน่อยฮะ
แบบบ่นถึงปัญหาตอนนี้คือชีวิตเรื่องราวที่มัน
ใช่ ใช่ให้ภูมิฐานะเขารู้ด้วยไง
เทวดาเขาจะไม่รำคาญเราใช่ไหม
บนดังๆไม่ฮะ ท่านเป็นโพธิสัตว์นะ
ครับ
คำว่าโพธิสัตว์คือผู้ที่ยังคล้องอยู่กับสัตว์
อืม
หลวงตาว่าทำบุญกับโพธิสัตว์มันไกลนะนะ
ทำบุญกับโพธิสัตว์ไกล
ไกลฮะจนกว่าท่านจะตรัสรู้จนกว่าท่านจะลาโน่นนะไกลไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
เออสายใหญ่ไง ถ้าเราทำบุญกับพระอรหันต์นะ
ครับ
กับพระพุทธเจ้าล่ะ เจ็ดชาติเต็มที่สุ
โอ้
หมดแล้วฮะท่านไม่ท่านไม่เกิดแล้ว
ครับ
บายบายแล้ว
<laughs>
<laughs> ต้องไปทำกับองค์อื่นแล้วล่ะ
ครับ
ต้องไปองค์อื่นนู่น
อ๋ออย่างนี้ทุกคนที่ทำบุญวันนี้ก็โชคดีนะครับ
โอ้โห โคตรโชคดีเลยยังไงหลวงปู่ท่านก็ดูแล อธิษฐานเอาก็แล้วกัน
ครับ แล้วอย่างเวลาทำบุญกับหลวงตาทุกครั้งนะครับเขาถามว่าควรจะต้องอธิษฐานยังไงดี
ไม่ต้องอธิษฐานนะหลวงตาทำอะไรหนูก็ได้อย่างนั้นแหละ
อ๋อ แต่สำคัญหนูต้องอย่าอารมณ์เสียนะครับ
หนูลมเสียก็บุญก็ไม่เกิดแล้วล่ะ ปริมาณบุญเวลาตายก็น้อยลงแล้ว
อายุสั้นอีกนะครับ
มันน้อยลงไง อาจารย์มันไม่เท่ากัน
อ๋อ ครับ อืม
มันมีหลายคนนะญาติกันเนี่ยพี่น้องกันเนี่ยทำบุญคล้ายๆกันทำบุญไปไหนก็ทำด้วยกันนั่นแหละเวลาตายแล้วอีกคน อยู่แค่เทวดาเนี่ย ดาวดึงส์อีกคนอยู่นู่นชั้นหก อีกคนไปพรหมนู่น ไม่เท่ากันนะ เมื่อมาสวดมนต์เนี่ยบางคนก็สงบได้ไวเพลินได้ไว
ครับ
บางคนก็บันทึกได้ไวบางคนก็หงุดหงิด
ครับ
เพราะทุกคนเอากรรมมาด้วยไง
อ๋ออาการแต่ละคนไม่เท่ากัน
เสวยทำกรรมดีหรือไม่ดีใช่ไหม
ครับ
ผู้ที่เสวยกรรมดีอยู่เวลาสวดมันจะ มันจะดี
อืม
ผู้ที่เสวยกรรมไม่ดีอยู่มันจะอะไรมาแทงไม่รู้
อ๋อ
หงุดหงิด
ครับ
บางทีสวดไปสวดมาอะไรมาแทงไม่รู้ เพราะเคยไปแทงปลามั่งแทงคนมั่ง
อืม คันนู่นคันนี่บ้างยุบยิบบ้างนะครับ
ถูก ถูก
อืม อย่างบางคนสวดมนต์รอบเมื่อกี้บางคนสวดแป๊บเดียวก็เบาสบายเย็น
ใช่
บางคนก็นู่นนี่นั่น
ใช่บางคนก็ลุกไปนู่น <laughs> มันไม่เพลิน
อ๋อ มันก็เกิดมาจากการบันทึกที่แตกต่างกันนะ
ถูก
ครับ
ทำกรรมไม่เสมอกัน ทำกรรมแต่งกันต่างกัน
ครับ
บางคนก็ กรรมที่ทำในอดีตเนี่ยมันเป็นเวลา ระยะของเวลาของกรรม เพราะฉะนั้นเวลาเรามาในยุคปัจจุบันเกิดยุคปัจจุบันก็เวลาของกรรมในอดีต บางคนป่วยเหมือนกันแต่ทำไม หายเร็ว
อ่าครับ
เออบางคนทำไมหายช้า
อืม
บางคนทำไมตาย
ครับ
ต่างกันเวลาของกรรม
หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันแต่ได้ไม่เท่ากัน
ถูกฮะ
บางคนระหว่างสวดเขาก็นึกไปนู่นไปนี่ทำงานตลอดเวลา
ถูก
อืม
เพราะนั้น ต้องหมั่นทำ
ครับ
ต้องทำให้ได้ ต้องห้ามหยุดหลวงพ่อไม่ให้หยุดนะ ทำตลอดชีวิตอ่ะมันทำง่ายไม่ยากหรอก ไปไหนก็นึกถึงพระ นึกถึงบทสวดมันก็ห่างจากโลกแล้วล่ะ
ครับ
แม้แต่เรามองโน่นมองนี่ไปด้วยนานๆเข้านานๆเข้าเนี่ย จิตเราจะเป็นบวก
อืม
สิ่งที่เรามองมันเป็นบวกมันไม่ใช่ลบละ
ครับ
เพราะจิตเราอยู่กับพระ เราสายใยของเรากับ มนุษย์สัตว์วิญญาณมันเป็นสายใยที่ดีแล้ว
อ๋อครับ
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นสายใยที่ไม่ดี เราก็จะไปเผือกตามเพื่อนมั่งเสือกไปโน่นนี่อะไรประมาณเนี้ยทีนี้เราเริ่มหยุดนะ
ครับ
เราเริ่มเข้าใจเรื่องสายใยของกรรม ที่ดี
อืม
เราก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายในเกิดนะจ๊ะอธิษฐานในใจไปเรื่อยๆ
ครับ
เวลากราบพระที่ไหนไปที่ไหนเนี่ย โอ้เห็นรูปพระเนี่ยจะเป็นใครก็ตาม รูปพระองค์ไหนก็ตาม โมทนาบุญท่านเลย หลวงปู่เป็น โพธิสัตว์โมทนาด้วยนะ หลวงปู่จะช่วยเหลือเกื้อกูลหนูในอนาคตนะ ถ้าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ก็สาธุด้วย
อ๋อ
ฝากกระแสไว้เลย
คือเห็นปุ๊บเห็นอะไรก็แล้วแต่มันจะเห็นเป็นการ
บันทึกฮะ
เห็นให้ได้บุญนะครับ
ถูกฮะ
อืม
จิตท่านก็จะเป็นบวก
ครับ
พอเริ่มบวกแล้วท่านก็จะเริ่มมีกำลัง
ครับ
พอเริ่มมีกำลังกำลังจะเพิ่มขึ้นลมหายใจเข้าออก แล้วท่านจะรู้ว่าภพชาติเนี่ย จะตัดเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้
นี่คือกำลัง
ครับ เพราะมันก็เข้าใจไม่ยากนะครับ บางคนเห็นอะไรก็เห็นเป็นแง่ลบ เห็นอะไรก็ตำหนิ มันก็เหมือนลดทอนกำลังตัวเองไปด้วย
ถูก ถูก
อืม บันทึกของเสียเพิ่มขึ้นทุกวันอีก
ถูกกำลังที่จะตัดภพชาติไม่มีแล้ว กำลังที่ไปข้างหน้าไม่มีแล้ว
ถึงจะสวดมนต์ทุกวันก็ตาม
ก็ได้ตอนที่สวด
แต่เคยชินกับการบันทึกของเสีย
ก็ได้ตอนที่สวดนั่นแหละ
อ๋อ แทนที่จะได้มากกว่านี้
ท่านจะเข้าใจมากกว่านี้
ครับ
จะได้เป็นประโยชน์กับตัวเองและเป็นประโยชน์กับ สิ่งแวดล้อมไปไหนก็เป็นประโยชน์เวียนว่ายตายเกิดอนาคตก็เป็นประโยชน์
อืม
เสร็จแล้วก็เป็นใหญ่ไปเรื่อยๆไม่ใช่ใหญ่ชาติเดียวแล้วก็หายไปเลยไม่ใช่
ครับ ครับ
ท่านหลวงพ่อท่านให้ฝึกให้เป็นใหญ่ท่านบอก ให้เป็นใหญ่ภพชาติเป็นใหญ่ไปเรื่อยๆ ห้ามเป็นใหญ่แล้วก็ตกกระป๋องท่านบอกไม่ได้
อ่า เรื่องการครอบวิมานครับหลวงตา การครอบวิมานคืออะไร เราสามารถฝึกครอบวิมานให้กับคนอื่นหรือญาติพี่น้องเราได้ไหม
เราข้อไปมา มันก็ มันไม่มีอะไรตุมันเป็นการส่งบุญกันเอง
ครับ
เราน้อมบุญที่มีในโลกที่ผ่านมาที่เราเราก็นึกไปให้ใครก็ได้ คน
คือไม่ต้องมาให้หลวงตาแตะ
เราเห็นคนปั๊บเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
ครับ
กระแสของกรรมของเขากำลังสวยกรรมไม่ดีเราสามารถจะเปลี่ยนกระแสของเขาได้
อืม ก็นึกช่วยเขาเลย
ใช่
ครับ
เราทำบุญโดยไม่ได้หวังอะไร
โดยไม่ต้องบอก
ถูก
ครับ
ไม่บอก
อย่างนั้นทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หลวงตาสามารถครอบวิมานให้ได้ทั้งหมด
ได้ทุกคนนะ
อืม เพราะทุกอย่างอยู่ที่ใจ
ถูก
นะครับ อืม อ่า ทำไมทุกครั้งที่สวดบทจักรพรรดิแล้วก็แผ่นะครับ หมาถึงไปเห่าหอนอยู่หน้าประตูบ้าน
ก็วิญญาณมันมาไง
ตลอดเลย
เวลาสวดมนต์น่ะ
ครับ
ที่เขาพูดว่าวิญญาณมาน่ะจริง ถ้าสวดจริงๆมา
อืม ครับ
เขาไม่ได้มาทำอันตรายเราหรอกเขามาดูแลเรา
มาดูแลเรา
ใช่เขามาเอาบุญจากเราเราก็แผ่เข้าไป บอกเขาด้วยช่วยเหลือคือคุณในการเวียนว่ายตายเกิดนะจ๊ะ
ครับ
งวดหน้าอย่าลืมนะ
อ๋อ
สองตัวสามตัวอะไรก็ว่าไป ถ้าเขาให้ได้เขาให้นะ
ครับ
เขาให้ไม่ได้เขาก็ผมก็ไม่มีนะครับอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็เลยไม่กล้าเปิดประตูบ้านเลยกลัวมันจะเข้ามากันครับ
โอ้ย ประตูบ้านไม่ได้ บังปิดบังวิญญาณหรอก วิญญาณคือผีอ่ะ ไม่มีอะไรบังได้วิญญาณอ่ะ
ครับ
มันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นอธิสมณกาย
ครับ
ออกจากกายทิพย์ออกออกจากกายหยาบ นั่นแหละ
อืม
กระตูนึกนั่งอยู่เนี้ยตูนึกไปไหนอ่ะ ไม่มีอะไรบังนะ
ครับ
ภูเขายังบังไม่ได้นะมันตรงเพะเลย แต่ถ้านี่นะ โทรศัพท์เนี่ยคลื่นพวกเนี้ย ไม่ไม่ไปนะมันต้อง
ครับ
ขึ้นไป ไปถึงยุโรป
อืม
เจ็ดถึงสิบวิ ใช่ไหมกว่าจะถึงแต่จิตเวลาเรานึกไปถึงเลย
ครับ ครับ
ไวไหมไวนะ
ไวครับ
มันถึงเราถึงควบคุมมันยากไง ขนาดเรานอนเรายังไม่รู้เลยหลับเมื่อไหร่ ใช่ไหมล่ะ ที่เราฝึกอยู่ทุกวันเนี้ยท่านให้เราควบคุมมัน ไม่ให้มันทำอันตรายต่อธาตุคืออารมณ์เสีย ถ้าเข้าใจอารมณ์ของบุญนะเข้าใจเรื่องภพชาติอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ขี้เกียจไม่ขี้เกียจในการสวดเพราะมันเป็นประโยชน์กับตัวเองไง แล้วมันเป็นประโยชน์กับบริเวณแถวนั้นด้วย นี่คือ เรื่องของโพธิสัตว์ แต่หลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านก็สอนหลวงตาในเรื่องของโพธิสัตว์ในการสร้างบารมี ในการบันทึกบุญท่านบอก โพธิสัตว์จริงๆนะเขาจะบันทึกบุญตลอด อารมณ์เสียเนี่ยเขาจะเปลี่ยนท่านบอก
ครับ
เปลี่ยนให้ไวเพราะเสียอยู่นานเนี่ยมันก็อันตราย อันตรายต่อตัวเองไม่ใช่อันตรายใครต่อใครนะ
ครับ
อันตรายต่อธาตุขันธ์นะ
อืม เลยไปหนึ่งนาทีครับ
อ้าวหมดเวลาแล้วเนี่ย